ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ ต้องขอโทษทุกคนที่ลงช้ามา1วันด้วยเนาะ พอดีว่าเมื่อวานอาทิตย์เซฟไปแข่ง Ragnarok Mobile Eternal Love นะคะ เป็น RMC เนาะนะคะ ที่เป็นแบบชิงแชมป์เนาะนะคะ ได้ที่3มาทุกคนดีใจกับเซฟด้วย <laughs> โอเคค่ะนะคะ เซฟเลยเพิ่งมีเวลาเนาะทุกคน เพราะว่าวันจันทร์นี้คือเป็นวันที่ นอนทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยกับการที่เราแข่งมากๆ เพราะว่าแข่งตั้งแต่เช้าเนาะอะเรากลับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เรามาดูrecap เนาะอัปเดตกันนะคะ ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างใน patch นี้ซึ่งมันเยอะมากคุณนะ ใครยังไม่ดู teaser เดี๋ยวไปดู teaser ไปด้วยกันแล้วหวีดกรี๊ดไปด้วยกันนะคะทุกคน ซึ่งบางอันเราแอบรู้มาอยู่แล้วแหละนะคะ แต่อันนี้มันเป็นการ make sure และ confirm ไงว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะคะทุกคน arena ต้องสั่นสะเทือนอย่างแน่นอน เอาล่ะทุกคนพร้อมแล้วยังนะคะอ้าว3 2 1 ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวเนาะของทางเซนลิลลี่นะคะที่อยู่ในบริบทตางๆเนาะนะคะที่เขาแบบแต่งเสียงออกมาเนาะทั้งในแง่ของการที่แบบ
แยมจิตวิญญาณของเจ้า มันกลับเงียบสงัด ไร้การเคลื่อนไหว่ ตั้งแต่ตอนที่ข้าลืมตาตื่นขึ้นมา
ข้ารู้ดีอยู่แล้ว ข้าถึงต้องตามหาคำตอบที่จะช่วยทำให้สิ่งที่ผิดพลาดมันกลับมาเข้าที่เข้าทางได้
แม่มด หรือเป็นเซนลิลลี่ตัวเขาเองใดๆนะคะ
ถึงแป้งทั้งหมดของข้าต้องกลายเป็นผุยผง
นะคะทวีปบิดยีสนะคะใน episode ที่ 12 เราก็จะได้รู้จักเนื้อเรื่องนะคะของ
ข้าก็จะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด
เหล่าคุกกี้ที่ฝ่าด่านเข้ามาเอ๋ย
เขาเนี่ยกันมากยิ่งขึ้น
จงเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของพวกเจ้าซะ จงพิสูจน์มันกับข้า
นี่ก็จะเป็นคุกกี้รสซอสเซล่านะคะชื่อเท่มากเนาะนะคะ
คุกกี้รสซอสเซลล่า
แล้ว skill ทุกคนดู ที่มันดูตึงนะมันเหมือนจะดูตึงนะ
จงพิสูจน์คุณสมบัติซะ
เป็น skill หมู่ด้วยอะทุกคน คิดว่าน่าจะได้ลงในบีทยีสค่ะ ผู้พิทักษ์รอยแยกนะคะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมเนาะที่จะเข้ามาค่ะ เราเคลียร์อะไรครบ ก็จะได้ของไปนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าเล่นอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกเลยค่ะว่า CookieRunKingdom นี้ โอ้โห มินิเกมเยอะมากนะคะ เหมือนอารมณ์แบบตั้งป้อมป่ะทุกคน ตั้งป้อมแล้วเคลียร์รอยแยก อุ้ยเหมือนเคลียร์หอคอยเลยอะ มีของให้แลกด้วยแล้วก็ Beatless Mode Master นะคะทุกคนเราได้เล่นกันอย่างแน่นอนแนะนำว่าให้รีบเคลียร์ตั้งแต่ต้นอัปเดตเพราะว่าเราจะได้ top 100เราจะได้เพชร 5,000 แต่ดูน่าจะยากนะคะเพิ่ม skin บ้านนมน้ำตาลค่ะทุกคนเป็น ไอ้เต้าสับปะรดเหรอไอ้เต้าฟักทองนะคะฮาโลวีนเปิดตัว icing ใหม่นะคะของทาง My Cookie นั่นเองนะคะน่าสนใจและ candy พิเศษสำหรับ2ตัวนะคะกินทีมูสเนาะแล้วก็ลิลลี่แห่งหุบเขานะคะ
จะชนะและครองทุกสิ่ง
ซึ่งมี before after นี้ให้ดูด้วยเลิศมากนะคะนี่คือ candy พิเศษค่ะ เหมือน skill มันไวขึ้นปะ
หากเสียงกระดิ่งดังขึ้นก็แปลว่าสายเกินไปแล้ว
นะคะ candy พิเศษของลิลลี่แห่งขุนเขานะคะโอ้ยมันติด stun skill หมู่
เจ้า
ไม่แน่หลายตัวนี้อาจจะได้ลงด่านหรือได้ตีบอสกิลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคนต้องรอดูกัน
ทำให้โลกคุกกี้ถูกครอบงำด้วยความชั่วร้าย
อันนี้ก็เซลิลี่ตกลงไปในห้วงต่างๆทุกคนแล้วก็จะแบบ
ความสงสัยอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกใบนี้ที่นำพาข้ามา
รำลึก ถึงใดๆนะคะแอนปูเพียว
มันอาจจะเป็นปณิธานของข้าก็ได้ ข้าก็จะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด
และถ้าเขาไม่ยอมแพ้เขานะก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งเนาะก็จะเป็นในส่วนของลิลลี่อเวกสวยมาก
ต่อให้อ่อนแอ ข้าก็ไม่อยากจะสูญเสียพลังที่ล้นเหลือในจิตใจของข้าไป
ดูดิ ชุดเวอร์มากค่ะเวอร์กว่าตัวอื่นสุดๆนะก็คงคอนเซปต์ค่ะ
จงปลิวสะบัด
skill หมู่นะคะแต่ว่าโหแหลกแน่นอนทุกคนแต่จะมีการล็อกด้วยนะมีการล็อกการตึงเห็นไหม ตึงชัดเจนเลยอะเป็นแบบเป็นเหล็กปะไม่ใช่เป็นเหล็กเป็นเพชรปะ
สู่เสรีภาพ
โห โหแล้วโอ้เพชรใส่ตัวเองรอดด้วยทุกคน อุ้ย skill น่ากลัวแล้วนะคือเหมือนกับแช่ freeze ตัวเองไม่ให้โดน damage ไม่ให้โดนอะไรอะ่ะ หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันทุกคน นะคะเราก็อย่าเพิ่ง confirm กันหมดนะคะแสดงว่าธีมของซีรีส์สวยมากเลยอะ
เจ้าอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
นะคะทุกคนก็
เสรีภาพที่แท้จริงนะ
ประมาณนี้เลยนะคะการอัปเดตในครั้งนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางของทางซีรีส์กันค่ะสำหรับใครที่ติดตามเนื้อเรื่องอยู่นะคะก็
คือการก้าวข้ามโชคชะตา ด้วยความตั้งใจของตัวเองล้วนๆไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดมากมาย
บอกเลยว่าเลิศ สวยอะ
CookieRunKingdom ไม่ว่าใครๆก็เข้าถึงเสรีภาพกันได้ทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าทุกคนสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือ ตัวของ skin 2ตัวอาจจะยังไม่มาอาจจะเป็นในเรื่องของตัวละครกินทีมูสลิลลี่แห่งขุนเขาอเวกแล้วก็ตัวคุกกี้ใหม่อันนี้มันก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะ4ตัวพร้อมมินิเกมต่างๆแล้วอีกประมาณ week หนึ่ง ช่วงฮาโลวีนพอดีน่าจะเป็น skin ของเซลิลี่ and ตัวของไซเลนซอลมานะอันนี้เซฟเดานะเพราะรู้สึกว่าเมื่อกี้เซฟว่าเซฟก็ไม่ได้ตาฝาดนะแต่เซฟยังไม่ได้เห็นเขาแบบเปรยเรื่องของ skin มานะคะ ทุกคนอาจจะต้องรอกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะคะสำหรับการทำตัวของแคนดี้วิเศษทั้งกินทีมูสกับลิลลี่ไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้ใน part ไหนบ้าง อาจจะได้ใช้ในมินิเกมไหมไม่แน่ใจหรือการลงด่าน episode ที่ 12 เพราะว่าลิลลี่เห็นขุนเขาเมื่อกี้เนี่ยถ้าเซฟสังเกตนะคะ เห็นมันมีบาง part ที่มันติด stun ด้วย น่าสนใจแล้วก็ส่วนในของกินทีมูสเนี่ย น่าจะเป็นเชิงแท้งแต่ไม่แน่ใจว่าจะแท้งเวอร์ถึงขั้นลงด่านได้เลยไหมเพราะว่าถ้าพูดถึงลงด่านนะคะ พวกแบบ beast มันแบบแท้งได้มากกว่าเนาะเช่นแบบ Burning Spike หรือถ้าเป็นในส่วนของเซลิลี่อ่ะมัน skill หมู่ปุ๊บก็คือลดเลยก็คือจบนะคะทุกคน อันนี้จะเห็น recap บางส่วนเนาะนะคะ
มันอาจจะเป็นปณิธานของข้าก็ได้
ที่จริงเซฟทำคลิป recap ไปแล้วก่อนหน้านี้เหมือนกันทุกคนแต่มันจะเป็นใน part ที่แบบว่าเราลองคาดเดาเนาะว่าอะไรจะตก
ข้าก็จะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด
meta นะคะ แต่จากที่ดู skill คร่าวๆเมื่อกี้เนี่ยก็เห็นเลยว่าShadow Milk น่าจะตกแน่ๆนะคะไม่ก็ Eternal Sugar ต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรแล้วก็เบื้องต้นคือ
ต่อให้อ่อนแอ ข้าก็ไม่อยากจะสูญเสียพลังที่ล้นเหลือในจิตใจของข้าไป จงปลิวสะบัด
ทุกคนนะคะก็รอสุ่มกันเนาะนะคะที่จะเข้ามานะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้เนาะก็เรื่อง skin อาจจะรอก่อนอาจจะยังนะคะ
สู่เสรีภาพ
ที่ยังไม่มาในรอบนี้ หรือถ้ามาเซฟอาจจะไม่เห็นเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนก็พยายามดูแล้วไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครที่แคนดี้พิเศษ ทำอันไหนไว้ก็ทำไว้ก่อน แล้วก็พอถึงวันเราค่อยทำก็ได้ หรือรอดูรีวิวก่อนก็ได้ค่ะเผื่อแบบว่ามันไม่ได้ใช้ เพราะเราก็เคยเห็นเนาะหลายครั้งที่ตัวไหนมานะคะแคนดี้พิเศษบางทีอาจจะยังไม่ได้ใช้ก็ยังไม่ต้องทำก่อนก็ได้ หรือจะทำแค่บวก10ไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าบวก10เนี่ยมันก็มีผลนะ มันถือว่าพอแบบ active ในการใช้งานได้แล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วรอดูกันนะว่าจะได้ตัวของเซลิลี่ไหมนะคะสำหรับอเวกแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย